สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องของได้บังคับวิทยุ ดอทคอม นะครับ คลิปนี้นะฮะ เราจะส่งงานให้กับลูกค้าใจดีนะฮะ ซื้อสินค้าตัวใหม่นะฮะ หนึ่งห้าเก้าสอง รุ่น อัป เกรด limit เฟืองนะครับ ตัวนี้นะฮะ หมุน สามร้อยหกสิบ องศาแบบไม่มี limit นะครับ เปิดกล่องมาแล้วนะฮะ ลูกค้าจะเจอนะครับ สายชาร์จที่เป็นแบบ ยู เอส บี นะฮะ ใช้หัวโทรศัพท์อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ LiPo นะฮะ ที่มากับตัวรถนะครับ รีโมทนะครับ ตัวรถนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบเลยนะฮะ ว่ามัน unlimit ยังไงนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งจากทางร้านเรานะฮะ เป็นสินค้าตัวใหม่นะฮะ ลูกค้าใจดีจากจังหวัดราชบุรีนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบทดสอบกันเลยนะครับ ปิดเสียงครับ หมุนฮะ ตัวนี้นะครับ หมุนแบบ unlimit นะครับ ไม่มีเสียงการล็อกเฟืองในการหมุนนะฮะ สามร้อยหกสิบองศาหมุนไม่มี limit ครับ ทางเราทำให้เลยนะครับ เป็นสินค้าตัวใหม่ที่ลูกค้าสั่งจากทางร้านเราเลยนะครับ โอเคนะฮะ ทีนี้เราจะมาลองหมุนแบบนี้ครับ ครับ จะอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้นะฮะ นี่ครับ โอเค ทุกอย่างทำงานได้สมบูรณ์นะฮะ ขอบคุณลูกค้าใจดีจากจังหวัดราชบุรีนะฮะ ที่สั่งสินค้าตัวใหม่จากทางร้านเรานะฮะ หัวหน้า หนึ่งห้าเก้าสอง รุ่น Unlimit สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ